รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คอสเมติก
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา จะกลับบ้านมาตอนเสีย
แก้ว มีความฝัน
งเรา
อยากจะเป็นนักร้อง แม้จะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านเส้นเสียง
ซ้อมทุกวันร้องทุกวัน
แต่ทุกครั้งที่เข้าประกวด โชคชะตากลับไม่เข้าข้างเธอเท่าใดนัก
เมื่อไหร่จะได้เป็นนักร้องมืออาชีพกับเขาสักทีนะ
เช่นเดียวกับโด่งที่มีความฝันอยากจะเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียง เขาพยายามที่จะฝึกซ้อมฝึกฝนอยู่เสมอ แต่ผลที่ได้รับไม่ต่างจากแก้ว
หน่วยก้านก็ดี ฝีมือก็พอตัว ทำไมไปแพ้พวกมวยวัดมวยวาได้วะไอ้โดง
โอ๊ย เบาๆหน่อยดิ เจ็บนะเนี่ย ที่ฉันแพ้เนี่ย เพราะฉันรีบชกรีบไปเชียร์เธอประกวดร้องเพลงไง
ประกวดมาไม่รู้กี่สิบเวทีละ แพ้ทุกทีเลย เมื่อไหร่ดวงจะเข้าข้างสักทีวะ
ฉันก็เหมือนกัน แพ้ตลอด แต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ คอยดูแล้วกัน ฉันจะเอาเหรียญทองมาโชว์เธอให้ได้ เธอเองก็เหมือนกัน อย่ายอมแพ้ล่ะ
ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก จะประกวดให้หมดเลยร้อยเวทีอ่ะ คอยดูแล้วกัน
โม้เปล่า
เธอโม้ดูดิชกมาหน้าแหกจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
ฉันประกวดร้องเพลงแพ้อีกแล้วอ่ะ สงสัยจะเอาดีทางด้านนี้ไม่ได้แน่ๆเลย
อย่ายอมแพ้ดิ นี่ ฉันมีอะไรให้เธอดู ฉันแทน
เฮ้ย
ฉันชนะการแข่งขันระดับเขตมา เนี่ยก้าวแรกแห่งความสำเร็จของฉัน
เฮ้ยโดงนายทำได้
ใช่ เพราะฉะนั้นเธอต้องทำได้ ขนาดฉันแพ้น็อกเมื่อกี่สังเวียน ในที่สุดฉันก็ทำได้ เธอก็ต้องทำได้ สู้ๆ
ความสำเร็จของคนคนหนึ่ง
เอาเหรียญทองไปก่อนเลย
ไม่ได้แลกมาได้อย่างง่ายดาย หลายต่อหลายครั้งที่ต้องล้มเหลว และการถดถอยของกำลังใจ
การดำเนินชีวิตโดยมีเป้าหมายนั้นจริงๆแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะกระทำกันแต่หลายๆครั้งเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ที่เวลาคนมาปรึกษากันเนี่ยพระอาจารย์จะเห็นว่า บางครั้งเราทำงานด้วยความทุ่มเทบางครั้งเราใส่ใจนะเราก็พยายามกับมันเต็มที่เนี่ยแต่ท้ายที่สุดแล้วงานออกมาก็ไม่ดีนะอาจจะเป็นผลทำให้เราไม่ประสบผลสำเร็จสิ่งหนึ่งที่อยากให้พวกเราได้เรียนรู้ก็คือว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเมื่อล้มแล้วเนี่ยคนบางคนสามารถเดินต่อได้นะแต่คนบางคนอาจจะล้มจนวันตายนะอะไรเป็นข้อแตกต่างระหว่างคนสองคน นะนั่นก็คือเรื่องของศรัทธานะในเรื่องของกำลังใจนั่นเองสิ่งหนึ่งพระอาจารย์อยากจะให้เป็นข้อคิดก็คือว่าเป้าหมายของชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอย่างเดียวนะสำหรับคนบางคนอาจจะมีสองถึงสามอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยบางเป้าหมายเนี่ยที่เรายังไม่สามารถไปถึงได้บางครั้งเราอาจจะต้องวางนะหลังจากที่เราพยายามแล้วทำทุกวิถีทางแล้วลองมาดูใหม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายอย่างที่สองหรืออย่างที่สามที่เราได้ตั้งใจเอาไว้เนี่ยมันยังพอมีทางไหมนะหรือว่าบางทีเนี่ยเมื่อเราเจอแล้วเราเราอาจจะรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการและในขณะที่เราทำเนี่ยเรามีความสุขมากกว่าก็ได้บางเป้าหมายเนี่ยที่เรายังไม่สามารถไปถึงได้บางครั้งเราอาจจะต้องวาง